ลูกรักทั้งหลาย สำหรับตอนนี้ก็มาขอตอนต่อตอนที่ที่หยุดไว้เมื่อหน้าเกษตรโนน คือว่าตอนนี้มีความรู้สึกเป็นสุข ขณะที่เป็นนอนอยู่ที่วิมานบนนิพพาน ดูร่างกายมันก็เป็นสุขมีความแจ่มใสทุกอย่าง มองมองดูรอบวิมานก็มีแต่ความสดชื่น วันนี้มีความดีทุกอย่าง ในช่วงนั้นก็รู้สึกว่ามีท่านที่เป็นบิดามารดา ท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ และก็ท่านที่เป็นบุตรเป็นหลานเป็นพันเป็นเพื่อนเพื่อน ก็ต่างคนต่างมากันเต็มแพรวพราวไปหมดสวยสดงามไม่ได้ความรื่นเริง สำหรับพ่อมีความรู้สึกยังไงนั่งดูอยู่ ก็มองดูมาดูข้างล่าง เห็นเจ้าร่างกายมันก็นอนเฉย มือก็วางอยู่ในลักษณะของการนอนหงาย แล้วก็คิดในใจว่าเจ้าร่างกายเอ๋ย เองที่มีความสันดานหยาบมีความอกตัญญูไม่รู้คุณ ฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เกิดทุกวันก็เอาอกเอาใจทุกอย่าง หนาวก็หาเครื่องอุ่นมาให้ ร้อนก็หาความเย็นมาให้ หิวก็หาอาหารมาให้แต่ว่าเจ้าร่างกายไม่เคยตามใจฉัน ฉันเอาใจฝ่ายเดียวแต่เขาก็ฝืนใจทุกอย่าง ดีแล้วเองพังฉันได้ก็ดีฉันจะต้องไม่ได้ไปไม่ไปอยู่กับเธอฉันจะนอนที่นี่ให้มันมีความสุข พอรู้สึกว่าไปตั้งท่ามีความสุขบนนั้นอยู่ชั่วครู่หนึ่ง เวลามันก็คงจะผ่านไปประมาณสักสามชั่วโมงของเมืองมนุษย์ ก็ปรากฏว่ารูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมา ทรงเปล่งพระรัศมีรัศมีหกประการพวยพุ่งออกจากพระวรกาย พระวรกายขององค์สมเด็จพระจอมไตรสดสวยมากพ่อก็ลุกขึ้นนมัสการ สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงประทับบนพระแท่นที่สูงกว่าสวยสดก็งามเป็นพิเศษ และองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ทรงถามว่า สมเกสีจะกลับไหมลูก พ่อถวายนมัสการกราบลงไปที่ใกล้พระบาทของพระองค์ไม่กล้าจะกราบบนหลังพระบาท เพราะเกรงว่าจะเป็นการปรามาสสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ตอบพระองค์บอกว่า ถ้าร่างกายมันพัง หรือว่ามันสิ้นลมปราณข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่กลับ แต่ความจริงมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะกลับมากกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์จะได้ทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่าเธอเป็นพระ ทำไมถึงใจเบาแบบนี้ ก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจินสีว่าข้าพระพุทธเจ้า ไม่มีกิจอื่นที่จะต้องทำแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจคือการบริหารร่างกาย ถ้าร่างกายมันพังประสาทไม่ทำงานประโยชน์ในการลงไปก็ไม่มีพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็ทรงตรัสว่ากิจยังมีอยู่หรือว่าเธอลาจากพุทธภูมิ เธอก็ต้องทำกิจพุทธภูมิให้ครบสิบสองปี ทีนี้กราบทูลองค์สมเด็จพระจินสีว่าถ้าร่างกายไม่ดีข้าพระพุทธเจ้าจะทำยังไง ในเมื่อลมปราณมันสิ้นไปและทุกขเวทนามันมากก็ไม่มีโอกาสจะทำได้ ในอีกประการหนึ่งปมด้อยที่มันมีหนังจากข้อมือ ลงไปมันไม่มีแล้ว ถ้าจะไปในที่ไหนเขาก็จะหาว่าเป็นคนที่มีปมด้อย ในเมื่อเอาดีอะไรไม่ได้ก็มานั่งโกหกพกลมว่าการถึงซึ่งนิพพานเป็นของดี แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่สามารถจะชนะขันธ์ห้าได้ สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ เพราะความคิดของเธอไม่ตรงกับความเป็นจริง เธอดูที่มือเธอสิ พระเจ้าได้ก้มลงมาดู มองเห็นท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านนั่งล้อมมืออยู่ สักครู่หนึ่งก็ไม่นานนัก ก็ปรากฏว่าท่านทั้งสี่ลุกไป แล้วสมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัสว่าพิษแห่งความร้อนมันไม่มีแล้ว เธอกลับลงไปได้ ก็มีความห่วงใยที่หนึ่งว่ามือมันจะด่างไหม แต่มือด่างจะเป็นที่รังเกียจของคนผู้รักฟังธรรม ท่านก็บอกว่าหนังมันจะขึ้นตามปกติ แล้วก็ยังไม่สังเกตจริงๆจะไม่รู้ว่ามือนี้ถูกไฟไหม้ ท่านถามว่าต้องการความสวยหรือ ก็กราบทูลบอกว่าเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่สวย เมื่อก่อนนี้ก็ไม่สวย เมื่อความเป็นหนุ่มมันก็ไม่สวย เรื่องความสวยข้าพระพุทธเจ้าไม่ต้องการ มีความต้องการอย่างเดียวคือต้องการให้คนไม่เห็นว่ามีปมด้อยเพราะมือด่าง แล้วเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสอน เพราะว่าไม่มีทางออกในทางหากิน จะต้องหากินในอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปขายเพื่อความปลุกใจประชาชน คนเขาเห็นก็จะขาดศรัทธา สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าสัมมเกสี เรื่องนี้ไม่มีหรอกลูกลงไปเถอะ กิจของเจ้าที่จะพึงทำข้างหน้ามีมาก เพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อลูกหลานของเจ้าเอง เพื่อคนของบิดาของเจ้าแล้วก็เพื่อคนที่เขาเลื่อมใสในตถาคต คนบุคคลทั้งหมดนี่จะต้องรับภารกิจจากเธอ หมายความว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนที่มีศรัทธาตอนนี้ก็หมายถึงว่าแยกกัน ว่าการจะสอนกันก็ต้องเป็นคนที่เนื่องถึงกันคือหนึ่งลูก ที่ยังอยู่ในโลก ทั้งหมดมีประมาณแสนเศษ อันนี้สอนได้ สองคนของท่านบิดาคือคนของท่านท่านกาวท้าวโกสีสกเทวราช อันนี้สอนได้ ในบริการหนึ่งคนขององค์สมเด็จพระจอมไตรคำว่าคนของพระองค์ก็หมายความคนที่ไม่ใช่โลก และก็คนที่ไม่ใช่ญาติ คนที่ไม่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ว่าเคยทำบุญร่วมกันมาในชาติก่อนๆเราทำเขาก็ทำเขาทำเราก็ทำก็ต้องถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันในฐานะในเรื่องในเรื่องของบุญเรื่องกุศล อันนี้สงเคราะห์ได้แต่คนนอกจากนี้ก็ต้องอาศัยท่านที่เคยสืบเนื่องกันมา ไม่ได้หมายความว่าคนที่นับถือพุทธศาสนาทั้งหมดจะต้องมาหาเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าต้องเป็นคนเฉพาะที่เคยร่วมบุญบารมีกันมา ที่ว่าคนของตถาคตก็หมายถึงว่าคนที่เขาเคารพตถาคต ในสมัยที่เธอเป็นมนุษย์เธอทำเขาทำ เขาทำเธอทำและก็ในตอนสำคัญที่ตถาคต ทำกิจครั้งหนึ่ง นั่นก็คือขึ้นไปสู่บรรดุกพลศิลาศิลาอาสน์ เวลานั้นเจ้าเป็นมนุษย์ มีอำนาจในการปกครองประเทศ ก็รักษากำลังใจคนคือเลี้ยงคนที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ให้สถานที่พักให้อาหารให้ยารักษาโรค ในฐานะที่เป็นเจ้าของเมืองนั้น คนประเภทนี้ที่เจ้าจะสอนได้แต่ก็มีไม่มากนัก เพราะส่วนใหญ่ในสมัยนั้นเขาปณิพานกันเป็นส่วนมาก ที่ยังเหลืออยู่ก็ไม่มากคนประเภทนี้เจ้าจะพงเจ้าสงเคราะห์ได้ เมื่อสมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสเสร็จท่านก็มีพระบัญชาว่ากลับมาเข้าร่างเดิมได้แล้ว เป็นอนุก็กลับลงมาพระองค์ก็เสด็จด้วยเทวดาและพรหมพระทั้งหมดท่านก็มาด้วย ลงมาพอเข้าร่างเดิม ก็ขยับมือสองมือมือซ้ายกับมือขวาก็มีความรู้สึกเท่ากัน มันไม่เจ็บมันไม่ปวดไม่อะไรทั้งหมดมันเป็นปกติปกติธรรมดา ที่ต่างกันเพราะมือขวาไม่มีหนัง มือซ้ายมีหนังเวลาขยับนิ้วมือขวาก็นิดๆมาเสียดสีกัน มันก็เสียดสีก็นิดหน่อยไม่เป็นไร หลังจากนั้นก็เดินออกไปเป็นเวลาสี่ทุ่มเศษ เอาไปจงกรมก็รู้สึกว่ามีพระสามสี่องค์ ท่านถามว่าเจ็บมือไหมก็บอกขยับให้ท่านดูบอกไม่เจ็บเลย ท่านก็แปลกใจก็มีพระปริญญาองค์หนึ่งชื่อพระมหาสมนึก บอกว่าผมถูกน้ำร้อนลวกที่ก้นนิดเดียวคืนหนึ่งผมนอนไม่หลับ แต่นี่หลวงอาไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยผมแปลกใจมาก ถ้าอย่างนี้ก็ต้องนอนร้องกันไปหลายวันดีไม่ดีตะคริวมันก็กิน ก็เป็นอนุว่า งานนั้นก็ผ่านไปแต่การรักษาแผล การรักษาแผลนี่แปลกหมอยามาให้ก็มีความชื้น เมื่อคืนนี้สองสุนัขที่เลี้ยงไว้ให้นามว่าเจ้าอ้วน มันก็เข้าไปในห้อง เอาหัวมุดเข้าไปในมุ้ง และแกก็พยายามดึงผ้าที่พันมือ เอาปากค่อยๆคาบไม่ถูกเนื้อค่อยๆดึงมาทีละน้อยละน้อย เขาถามว่าอ้วนจะทำอะไร ตามตามปกติหมาตัวนี้รู้จักภาษาคนดีมาก เพราะว่าแกเกิดมาตั้งแต่เล็กๆก็พูดภาษาคนกันตลอด แกก็ไม่รับฟังแกค่อยๆดึงกลัวจะเจ็บ เมื่อรู้สึกถึงความต้องการของแกก็แก้ผ้าออกว่าดูสิ แก้ผ้าพันมือออกดูสิว่าเจ้าอ้วนจะทำอะไร มาแก้ผ้าพันมือออกเจ้าอ้วนก็ลิ้นเลียตอนไหนมีความชื้นแกก็เลียทั้งหมด เลียแล้วแกก็ไม่ออกไปจากห้อง แกก็นอนอยู่ใกล้ๆเตียง สักครู่ใหญ่ๆแกก็ลุกมามุดหัวเข้ามาในมุ้ง ดูว่ามือตรงไหนมีความชื้นบ้างแกแล้วก็รักษาตลอดคืน ทำแบบนี้ปรากฏว่าตอนเช้ามือแห้งสนิท และปรากฏว่าบางส่วนมีหนังขึ้นมาบางๆนี่ตอนกลางวันแกก็ไม่อยู่ห่างแกพยายามเลียตลอดจนท่านเจ้าบ้านก็เห็นว่าทำทำไมปล่อยให้หมาเลียมือ ก็รายงานให้ประชาชนทราบว่าหมาตัวนี้เป็นหมอ แกเลียอยู่อย่างนั้นสองวันปรากฏว่าหนังขึ้นเต็ม แล้วก็มีขนขึ้น เหมือนมือปกติ แกรักษาอยู่แบบนี้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์มือก็หาย นี่พวกเราที่มาเกณฑ์กันว่าสุนัขเป็นของไม่ดีนะ มองดูความดีของสุนัขบ้าง สุนัขมีความกตัญญูกตเวที จุดนี้ที่พ่อเล่าให้ฟังก็อยากให้ลูกรักเพิ่งทราบ ว่าขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมที่มันมีอะไรเกิดขึ้นนะอย่าไปโทษคนอื่น จงจำพระพุทธภาษิตว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนเองไว้เสมอ สิ่งที่มันไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับเราก็คือการเราทำไม่ดีไว้ในการก่อนมันเป็นผลสะท้อนในภพในชาตินี้ แล้วก็สำหรับกำลังใจที่ทรงอารมณ์ก็คือทรงอารมณ์จับพระนิพพานไว้เป็นปกติ เราจะไปถึงนิพพานหรือไม่ถึงนิพพานก็ช่าง พยายามทำจิตมีเมตตาให้ทานไว้เสมอ เป็นการตัดโลภะ เราให้ทานเพราะเมตตามันก็ตัดโทสะไปในตัว ในเมื่อตัดโลภะตัดโทสะมีเมตตาเสมอจิตก็เป็นสุขเมื่อจิตเป็นสุขเมื่อปัญญามันก็เกิด ปัญญามันก็เกิดในที่สุดมันก็เห็นโทษของร่างกาย ในเมื่อเราจิตไม่ติดในร่างกายที่อย่างเดียวมันก็ไม่ติดทุกอย่าง และจงจำให้ดีว่าใครเขาด่าก็จะคิดว่าเราด่าเขามาก่อน ใครเขาแกล้งเราเราคงแกล้งเขามาก่อน ถ้าเท่านี้ถือว่าเป็นการชดใช้หนี้กันไปใจมันจะได้เป็นสุข แต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องค่อยๆทำไปใจมันจะได้ชิน คำว่าชินหรือฌานมันก็คืออันเดียวกันฌานก็มีอารมณ์ชิน ทีนี้ก็ถามถ้าถามว่าต้องการละสัญญาขั้นไหน ก็ต้องตอบว่าช่างมัน ใครเขาจะถามว่าได้ฌานไหมเราก็ตอบว่าฉันไม่รู้ ได้วิปัสสนาญาณขั้นไหนเราก็ไม่รู้เราจะไปสนใจทุกอย่าง สนใจกำลังใจอย่างเดียวคือหนึ่งร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราตัวนี้คิดให้มาก อย่าติดใจในร่างกายของเรา อย่าติดใจในร่างกายของบุคคลอื่น อย่าติดใจในวัตถุธาตุว่าเรากับมันจะไม่จากกัน รายการที่สองอย่าสงสัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือพระนิพพาน รายการที่สามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ รายการที่สี่หักห้ามกำลังใจในด้านกามารมณ์ รายการที่ห้าหักห้ามกำลังใจในโทสะและพยาบาท รายการที่หกอย่าหลงในรูปฌาน รายการที่เจ็ดอย่าหลงในอรูปฌาน รายการที่แปดอย่าถือตัวถือตน ว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขา ถือว่าคนกับสัตว์มีความเกิดแก่เจ็บตายมีธาตุสี่เหมือนกัน ในที่สุดมันก็พังรายการนี้ห้าคุมกำลังใจให้ตรงจิตประสงค์เฉพาะจุดเดียวคือพระนิพพาน รายการที่เก้านะรายการที่สิบ เห็นกำลังใจตัดอวิชชาอวิชชาแบ่งออกเป็นสองสาย คือฉันทะกับราคะฉันทะความพอใจในการเกิดเป็นคนในการเกิดเป็นเทวดาในการเกิดเป็นพรหมไม่มีสำหรับเรา ในความเห็นว่าเทวดาสวยพรหมสวยมนุษย์สวยไม่มีสำหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน การรักษาอารมณ์อย่างนี้ ใครก็จะว่าบ้าว่าบอก็ช่างเขา เรารักษากำลังใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน และพยายามตรวจบารมีสิบประการให้ครบถ้วน และก็ใช้อิทธิบาทสี่คือฉันทะความพอใจในการทรงบารมีสิบ และพอใจในการละสังโยชน์ วิริยะอะไรที่มันเข้ามาขัดขวางมีความเพียร ทำการต่อต้านมันให้ถึงที่สุด จิตตะตั้งใจไว้อย่างเดียวว่าต้องทำให้ได้ วิมังสาขณะที่ทำใคร่ครวญเสียก่อน ว่าธรรมะที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงสอนเราเราทำถูกหรือทำผิดใช้ปัญญาช่วย เพียงเท่านี้ลูกรักผลมันก็จะมีผลตามที่พ่อทำมา แต่ลูกอาจจะดีกว่าพ่อ ทีนี้ย้อนคอยถอยหลังเข้าไปในการตายครั้งที่สี่ นะ นี่ไม่ใช่ครั้งที่สี่ครั้งที่สี่แต่นี่มาถอยหลังมาการตายครั้งที่สาม เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเดือนเมษายนนะ ที่ตอนนี้พ่อยังอยู่ที่วัดบานำโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนั้นรู้สึกว่าพ่อกำลังใจยังต่ำอยู่ นี่ถอยหลังมาถึงกำลังใจต่ำ ความนิยมของพ่อก็คือหนึ่ง เป็นการทรงศีลไว้เสมอมันจะดีไม่ดีเท่าไหนใครไม่ทราบ รายการที่สองทรงสมาธิไว้เป็นปกติ รายการที่สามทำงานสาธารณประโยชน์สงเคราะห์คนยากจนในถิ่นทุรกันดาร รวมความว่าคนอดก็แล้วกัน อดที่ไหนไปที่นั่นรายการที่สี่ช่วยก่อสร้างงานสาธารณประโยชน์สร้างวัดสร้างโรงเรียน เฉพาะโรงเรียนนี้พ่อสร้างจริงๆสี่สิบหลังเศษ ช่วยบำรุงวัดให้ดียี่สิบวัดเศษ เมื่อทำกันให้ดีจริงๆแต่ทำที่ไหนเขาก็ด่าที่นั่นนะลูก การทำความดีที่ไม่ขัดใจคนชั่วเขาด่าที่นั่น ต่อมาก่อนหน้าปีพศสองพันห้าร้อยประมาณสามปี ตอนนั้นจิตของพ่อยังสามอยู่ หมายความว่าจิตมันยังเกาะขันธ์ห้ามากเกินไป ยังมีความห่วงใยในขันธ์ห้า แล้วก็ใช้อารมณ์ใจดูตัวไว้เสมอว่าอะไรมันจะเกิดมาบ้าง ตอนเช้ามืดก็ตรวจ ว่านับตั้งแต่เช้านี้ไปจนกว่าจะถึงหลับใหม่จะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง คนที่มาใครดีหรือใครชั่ว ตรวจตัวเองว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น วันหนึ่งก็ลองตรวจดูต่อไปข้างหน้าประมาณสามปี ก็จะทราบว่ากิจอันนี้มันจะต้อง ป่วยอย่างหนักก็อาจจะต้องนอนป่วยถึงสองปี แล้วก็ต้องมีอาการพักฟื้นหนึ่งปีรวมความแล้วข้างหน้าอีกสามปีจะป่วยหนัก เมื่อรู้จุดนี้แล้วก็เห็นภาพหลวงพ่อปาน และก็ภาพครูบาอาจารย์แม้แต่ภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบอกว่าให้เบาในการก่อสร้าง เพราะว่าร่างกายมันทรุดโทรมมากทนไม่ไหวมันจะป่วยหนัก แล้วการป่วยคราวนี้ดีไม่ดีก็อาจจะตาย พ่อก็เลยตัดสินใจตรงกันข้าม <coughs> คิดว่าถ้าเราจะตายก็ต้องทำให้หนักขึ้น พ่อก็รวบรัดการงานทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองพันสี่ร้อย มันสองพันห้าร้อยนะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า อีปีนั้นพ่อได้สร้างพระอุโบสถสองหลังเสร็จภายในปีเดียว ทำงานฝังลูกนิมิตเสร็จก็ถึงปีพศสองพันห้าร้อยเป็นเดือนเมษายน เมื่อทำเสร็จก็เดินทางเข้าโรงพยาบาล ความจริงการปีนั้นก็ป่วยหนักพอเริ่มเข้าจุดปีที่สองจะป่วยมันก็เริ่มป่วยแล้ว ยิ่งป่วยยิ่งทำหนักยิ่งป่วยยิ่งเสียสละมากขึ้น เงินส่วนตัวของพ่อไม่มีพอเดินทางเข้าโรงพยาบาลคือกรมแพทย์ทหารเรือ พ่อมีสตังค์ที่เขาถวายเป็นส่วนตัว จริงๆอยู่ยี่สิบบาท <coughs> ยี่สิบบาทนี่เป็นเงินติดกระเป๋าประจำ เพราะว่ามีความขัดข้องอะไรเกิดขึ้นเดินทางกลับวัดได้เตรียมไว้เท่านี้ แต่ส่วนที่เขาถวายเป็นส่วนตัวมากๆเป็นหมื่นเป็นแสนพ่อไม่มีเหลือ พ่อทำหมดเป็นปกติเพราะว่าหลวงพ่อปานสอนพ่อแบบไหน ว่าเงินจงอย่ามีให้ถึงหนึ่งพันเงินปีนี้อย่ามีถึงปีหน้า แต่พ่อก็ผิดสัญญากับหลวงพ่อปานอยู่หน่อยหนึ่ง นั่นคือเงินปีนี้มีถึงปีหน้าเงินนั้นจำนวนยี่สิบบาทติดกระเป๋า เป็นการป้องกันตัวเท่านั้นเอง เมื่อเดินทางเข้ากรมแพทย์ทหารเรือเป็นปีกึ่งและจะกึ่ง กึ่งพุทธกาลพอดี ก็ยังมีทายกของวัด เดินทางไปเยี่ยมพ่อแต่พวกนี้ไม่มีใครเขาตั้งใจไปเยี่ยมเขามาขอทรัพย์ขอสิน สมบัติต่างๆที่พ่อสร้างขึ้นเช่นแป๊บน้ำเครื่องกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสามเครื่องขยายเสียง เขามาขอให้มีสิทธิ์ใช้ เพราะลูกจนดูว่าน้ำใจของคนเลวๆนั้นเป็นอย่างนี้ และพ่อก็เลยบอกว่าของทุกอย่างมันเป็นของสงฆ์ ฉันไม่มีอำนาจจะอนุญาต จะใช้ได้หรือไม่ได้มันเป็นเรื่องอำนาจของสงฆ์ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเข้าไปเยี่ยมอีก เป็นอันว่าคนที่พ่อช่วยไว้ทั้งหมด เมื่อเวลาที่พ่อมีทุกข์ ไม่มีใครเขาเหลียวแล เขาต้องการอย่างเดียวเมื่อเวลาที่พ่อมีกิจหรือมีฐานะพอจะช่วยเขาได้ มีแต่คนมาขอ รวมความมาชาตินี้พ่อเจอแต่ชูชกก็เพราะมาเจอดีตอนหลังนี่แหละ ที่ตอนบรรดาลูกๆมารวมกันนี่ตอนนี้เนี่ยพ่อมีความสุข เพราะทุกคนที่เป็นลูกก็รู้จักในการเสียสละ ภาระของพ่อทุกอย่างลูกรับหมด ทั้งที่เป็นพระทั้งที่เป็นฆราวาสมีความห่วงใยตั้งใจให้พ่อมีความสุข อะไรก็ตามที่ต้องจับจ่ายใช้สอยแม้แต่ลูกทุกคน ที่มีรายได้จำกัดก็ยังพยายามเสียสละเพื่อพ่อ การงานทุกอย่างที่พ่อจะต้องทำลูกก็หอบเอาไปทำกันหมด นั่นก็มีการประคับประคองไม่ต้องการให้พ่อมีความเหนื่อยยากลำบาก นี่พ่อเพิ่งมาพบคนดีตอนปลายมือของพ่อนี่เท่านั้นเอง นี่ก็หมายความว่าเป็นลูกที่ดีของพ่อมานับเป็นอสงอสงไขยกับ แต่ในการก่อนนะพ่อพบแต่ศัตรู ว่าถ้าพ่อทำดีเขาก็ด่าเขาก็นินทา แต่ว่าพ่อมีอะไรพอเขาจะใช้จ่ายได้บ้างเขาก็จะเอา พวกทายกพวกนี้ที่เกลียดพ่อมาในการก่อน เห็นว่าพ่อไปรื้อฟื้นวัดมีรายได้ดีเขาจะมาขอเงินไปให้กู้ เขาบอกว่าเขาใช้ดอกเบี้ยตามกฎหมาย และว่าดอกเบี้ยที่เกินไปนั้นเขาจะเอา พ่อไม่ให้เขาเรื่องนี้เขาก็เลยโกรธ เงินสงฆ์ในสมัยที่หลวงพ่อปานมีอยู่ ประมาณสองหมื่นบาทเศษ เขาไปเก็บไว้พ่อถามว่าจะมาสร้างอะไรได้ไหม เขาก็บอกมันได้เมื่อพ่อเบิกก็มาสร้างก็ปรากฏว่าเขาก็เกลียดพ่อ แต่ว่าคนพวกนี้เวลาที่พ่อป่วยเขาก็คิดว่ามีเงินมาก เขาก็มาขอเงินเพื่อเอาไปใช้เรื่องนั้นเรื่องนี้เขาอ้างว่าเป็นเรื่องของวัด พ่อก็บอกว่าเงินส่วนตัวที่เขาถวายเป็นหมื่นเป็นแสนนะพ่อไม่มี พอสร้างหมดเข้าโรงพยาบาลพ่อมีทุนอยู่เพียงยี่สิบบาท พระถ้าไปค้นตามกุฏิได้มาอีกประมาณแปดสิบบาทหรือหกสิบบาทหกสิบบาทรวมแล้วมีเงินแปดสิบบาทแปดสิบบาท นี่เป็นทุนที่พ่อเข้าโรงพยาบาลวันแรก อะไรสำหรับลูกรักวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วนะ เอาไว้คุยกันต่อไปว่าจิตใจตอนนี้ของพ่อยังซามอยู่ลูกรักเพิ่งทราบ ดูอาการกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ ความดีใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ ขอลูกรักของพ่อทุกคนจงบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี